สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน มาพบกับติวเข้ม by ครูอุ๊อีกครั้งนะคะ วันนี้เช่นเดิมค่ะ อยู่ที่ข้อสอบปลายภาคค่ะ วิชาวิทยาศาสตร์ ป หนึ่ง อี พี สี่ นะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเรามาดูข้อควรทราบก่อนการทำข้อสอบกันนะคะ ข้อควรทราบก่อนการทำข้อสอบ ข้อแรก เด็กๆเตรียมสมุดปากกาสำหรับจดคำตอบในการทำข้อสอบ ข้อที่สอง อ่านข้อสอบให้เข้าใจค่ะ ก่อนเลือกคำตอบที่ถูกที่สุดเพียงคำตอบเดียวนะคะ ข้อที่สาม แบบทดสอบทั้งหมดนะคะ หนึ่งร้อย ข้อ ครูแบ่งเป็นรอบละ สิบ ข้อนะคะ ข้อที่สี่ หลังครบ สิบ ข้อจะทำการเฉลยข้อสอบทั้งหมด ข้อที่ห้า ให้คะแนนตัวเองและทบทวนข้อสอบใหม่อีกครั้ง หากได้คะแนนน้อยกว่า แปด ข้อนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเริ่มทำข้อสอบกันได้เลยค่ะ ติวข้อสอบปลายภาควิชาวิทยาศาสตร์ ป หนึ่ง อี พี สี่ ข้อ สามสิบเอ็ด ข้อใดต้องใช้ทั้งแรงดึงและแรงผลัก เด็กๆดูจากภาพแล้วตอบคำถามได้เลยนะคะ สามสิบสอง ถ้านักเรียนออกแรงกระทำต่อวัตถุในข้อใด จะไม่ทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ กอไก่เปิดปิดประตู ขอไข่ยกตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ คอควายดึงสายจูงลูกสุนัขค่ะ สามสิบสาม จากภาพ ข้อใดสรุปได้ถูกต้อง กอไก่ใช้แรงดึงทำให้รถเคลื่อนที่ ขอไข่ใช้แรงผลักทำให้รถหยุดเคลื่อนที่ คอควายใช้แรงผลักทำให้รถเคลื่อนที่ค่ะ สามสิบสี่ บริเวณใดที่อาจพบเห็นป้ายดึงและก็ผลักนะคะ กอไก่ทางขึ้นลิฟต์ ขอไข่ทางเข้าประตู คอควายทางหนีไฟค่ะ สามสิบห้า จากการทดลองมีจุดประสงค์อย่างไร กอไก่ต้องการทดสอบองค์ประกอบในดิน ขอไข่ต้องการทดสอบสีของดิน คอควายต้องการทดสอบการดูดซับน้ำของดินค่ะ เด็กๆดูภาพประกอบนะคะ ภาพนี้ใช้ตอบคำถามข้อ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด ค่ะ สามสิบหก การทดลองนี้ต้องจัดสิ่งใดให้เหมือนกัน กอไก่ชนิดของดิน ขอไข่ปริมาณน้ำที่เทลงในดิน คอควายสถานที่ที่นำดินตัวอย่างมา สามสิบเจ็ด จากการทดลองนี้ต้องจัดสิ่งใดให้ต่างกันกอไก่ชนิดของดิน ขอไข่ขนาดของบีกเกอร์ คอควายปริมาณน้ำที่เทลงในดินค่ะ สามสิบแปด จากการทดลองดินชนิดใดระบายน้ำได้ดีที่สุด กอไก่ดินชนิดที่หนึ่ง ขอไข่ดินชนิดที่สอง คอควายดินชนิดที่สามค่ะ ข้อสามสิบเก้า ถ้าพืชต้องการน้ำน้อยไม่ควรปลูกในดินชนิดใด กอไก่ดินเหนียว ขอไข่ดินร่วน คอควายดินทรายค่ะ และข้อสี่สิบค่ะ มีเม็ดดินขนาดกลาง เนื้อดินละเอียดนุ่มมือ ระบายน้ำได้ดีพอสมควร เมื่อถูกน้ำจะติดมือเล็กน้อย จากข้อความเป็นสมบัติของดินชนิดใด กอไก่ดินเหนียว ขอไข่ดินร่วน คอควายดินทรายค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ข้อสอบทั้งหมดครบสิบข้อแล้ว เด็กๆทวนคำตอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากนี้ครูจะพาเด็กๆไปเฉลยข้อสอบปลายภาค วิชาวิทยาศาสตร์ป หนึ่ง อี พี สี่ กันค่ะ พร้อมแล้วเราไปเฉลยข้อสอบกันดีกว่าค่ะ เฉลยข้อสอบปลายภาควิชาวิทยาศาสตร์ป หนึ่ง อี พี ที่สี่ ข้อสามสิบเอ็ดข้อใดต้องใช้ทั้งแรงดึงและแรงผลัก ข้อนี้ตอบขอไข่ค่ะ การเล่นชิงช้านั่นเองนะคะ สามสิบสอง ถ้านักเรียนออกแรงกระทำต่อวัตถุในข้อใด จะไม่ทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ ข้อนี้ตอบขอไข่ค่ะ การยกตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่นะคะ สามสิบสาม จากภาพข้อใดสรุปได้ถูกต้องที่สุด ข้อนี้ตอบคอควายค่ะ ใช้แรงผลักจะทำให้รถเคลื่อนที่ค่ะ สามสิบสี่ บริเวณใดที่อาจพบเห็นป้ายดึงและผลัก ข้อนี้ตอบขอไข่ค่ะ ทางเข้าประตูค่ะ สามสิบห้า จากการทดลองมีจุดประสงค์อย่างไร เด็กๆดูภาพประกอบนะคะ ข้อนี้ตอบคอควายค่ะ ต้องการทดสอบการดูดซับน้ำของดินค่ะ สามสิบหก การทดลองนี้ต้องจัดสิ่งใดให้เหมือนกัน ตอบขอไข่ค่ะ ปริมาณน้ำที่เทลงในดินค่ะ สามสิบเจ็ด จากการทดลองนี้ต้องจัดสิ่งใดให้ต่างกัน ตอบกอไก่ค่ะ ชนิดของดินค่ะ สามสิบแปด จากการทดลองดินชนิดใดระบายน้ำได้ดีที่สุด ตอบขอไข่ค่ะ ดินชนิดที่สองค่ะ สามสิบเก้า ถ้าพืชต้องการน้ำน้อย ไม่ควรปลูกในดินชนิดใด ข้อนี้ตอบกอไก่ค่ะ ดินเหนียวค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ สี่สิบ มีเม็ดดินขนาดกลาง เนื้อดินละเอียดนุ่มมือ ระบายน้ำได้ดีพอสมควร เมื่อถูกน้ำจะติดมือเล็กน้อย จากข้อความเป็นสมบัติของดินชนิดใด ตอบขอไข่ค่ะ ดินร่วนค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ข้อสอบเฉลยครบทั้งหมด สิบ ข้อแล้ว เด็กๆทำข้อสอบได้กันทั้งหมดกี่ข้อคะ หลังจากนี้ให้นักเรียนทวนคำตอบและทำข้อสอบอีกครั้งนะคะ ถ้าเราทำข้อสอบได้ไม่ถึง แปด ข้อนะคะ สำหรับวันนี้ติวเข้มบายครูอุลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในข้อสอบปลายภาควิชาวิทยาศาสตร์ป หนึ่ง อี พี ที่ห้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ